สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกาญนะครับก็เรามาที่ เขื่อนศรีนะครับด้านบนฝั่งขวานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันวันนี้เราหลักๆเราจะไปล่าปลาหมอคัตเตอร์นะครับ เพื่อสานฝันการที่จะล่าตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างก็ ทีมงานเยอะครับวันนี้มาเยอะมากก็นัดกันไว้10 กว่าคนนะครับ มา4
มีความในใจจะบอกคนที่ไม่มาไหมคะ
ก็อยากบอกว่ารอบหน้าก็ต้องมาซ่อมกันนะครับทั้งหลายครับพลทหารทั้งหลายเนี่ยต้องมาซ่อมกันนะครับวันนี้ผมก็จะพามาตกปลาครับก็มีผมนะครับแล้วก็ มีน้องออนครับมีพี่ปูนะครับแล้วก็ตากล้องวันนี้ครับ
ไม่ต่างกัน กับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอ
ตอนนี้ ไต่กำลังลากเราไปที่น่าจะเป็นต้นของเขื่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆที่เขาจะพาเราไปก็ ตอนนี้ไต่ก็ลากไปเรื่อยๆนะครับก็เราก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆนี้เลยครับผม
ไม่ต่างกัน กับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ
ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายนะครับที่ไต่ได้อ่อยเหยื่อไว้ให้เราแล้วนะครับก็ทีนี้ก็จะใช้ความสามารถกันล้วนๆนะครับตอนนี้ก็มีนักล่ามา3 คนนะครับนักกล้องหนึ่งตอนนี้ก็ มีค่านะครับเขาน่าจะเป็นจุดนี้ครับที่เขาจะพามาเราตกปลาวันนี้เราจะดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างครับแต่อย่างที่ไต่บอกก็จะได้มีได้ลุ้นบิ๊กหวายนะครับก็ยังไม่รู้เป็นบิ๊กหวายคือตัวยังไงครับก็ต้องไปดูกันครับว่า เราจะประสบความสำเร็จกันไหม วันนี้ก็ ฝากติดตามนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
กัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา
ไป ดูเรื่องนี้ ไม่ไปอ่ะ เอาเร็ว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 
ไม่
แต่เรารับรู้
กล้าไหว้เขาดีดูขาเขาสิ
มันด้วยใจ
เออติดเชือกเออติดเชือกติดเชือก
เราไม่ต่างกัน
มานี่มานี่
อ้าวแล้วไปที่มันมาเดี๋ยวมันก็หลงหรอก
มีตัวอยู่เฉยๆหน่อย มามา เร็วถึงจะว่าไปไหนล่ะ
ว่ายเก่งด้วย
ไม่ได้
แม่
ไม่แล้ว
แม่หรือไงนะแม่ เออมาดิเฮ้ยมาหาแม่
ว่าเร็วนะว่าเร็วนะเหนื่อย
เฮ้ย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 เชือกเอาเชือกขึ้น
เหนื่อยแล้วโอ้ยจะตาย
แม่ก็อยู่เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว่าไม่กลับบ้านเลยนะกลับมาอยู่เลยว่าอะไร
บอกแม่แล้วบอกแม่แล้ว
เกียร์เลยเกียร์
ทำมัน
ไปไหนมาอะไรไม่ตามแม่นี่โดนโดนโดน
นั่นมองหน้าพี่หนุ่มด้วย
อะไรอะไร
เหมือนว่ามันไม่ต่าง
อย่ายุ่งกับลูกฉันนะวันหลังอ่ะ
กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส
โอ้โหตรงนู้นต้อง3-4 ตัวน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
นั่นน่ะ
น่าเกาะนกกระยางเกาะหลังควายเห็นป่ะพี่ปู นกกระยางเกาะหลังควาย พี่ปูมาขอเกาะหลังหน่อย
พี่ไม่ใช่กระบือ ผมเรียกกระบือผม
กระบือทำไปเนี่ย
เธอเคยได้เห็น
ทำราชการกระบือแต่ไปบ้านบ้านที่ควาย วัววันนี้เราไปที่กระสูบกันนะครับเชิญนะครับตากล้องครับเชิญที่
มาดิ
เร็วเร็ว
เป็นไร ฉันไม่เห็น หรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่น
ก็มาตก กระสูบกันนะครับผมมีไต่พามา อะไรกระสูบนะครับก็จะมีตัวพี่ๆตกอยู่แล้วได้สองตัวนะครับเรามาดูกันว่าพวกเราจะได้ไหมวันนี้ ให้ออกนำไปก่อนเลยครับ ตัวมันเลย
นี่ดูวิธีการผูกนะครับ ดูที่ผูกอย่างนี้จะได้ไหม
วันนี้อาจจะยังไม่ได้กิน เดี๋ยวเราปล่อยพี่ปูไว้เข้าแพ คนเดียววันนี้ นี่ครับปูนไม่เป็นแผ่นเหล็กนะไม่ต้องแพปลานะ อ๋อ เราต้องสูตรกันว่าไม่ได้ไม่ได้ ก็มือใหม่นะครับ ไม่ได้แล้วมา
ไหนครับลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
มาแล้ว
มันลุ้นนะครับตัวจะเล็กตัวใหญ่ โอ
กระตุกมากครับโอ
้ย้ เอาโล่ไปเลยครับ
เฮ้ย ได้กระตุกแล้ว
เย้ วันนี้เรามี
ได้ ผมเคยตกได้แล้วไม่เคยตกเลยไม่ตกหลายครั้งแต่ไม่เคยได้
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ครั้งแรกของผมที่ได้กระสูบครับตกจากบ้านแต่ก็
แม่เทียบฝ่ามือ จับแก้มหน่อย เอ้ย โอ้โห ขนาดนั้น
มันเลยนี่คือผู้พิชิตคนแรกของกลุ่มเขื่อนศรีนครินทร์นะครับวันนี้ ปลากระสูบครับ
เย้
ไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันแค่รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอ
กินใช่
ได้ปลาอะไรครับ
แล้วทำไมมันไม่ลองอ่ะ
มันคือปลาอะไรครับ
มันตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็กนี่
ตัวมันเล็กนะ
มันคือปลาอะไรครับ
ไม่รู้จริงเข้าเบ็ดพอดี
คล้ายๆปลาสวายปลาบึก นะ
เขาบอกนี่ไงบิ๊กหวายบิ๊กหวายเขาบอก
บิ๊กหวายบิ๊กหวายตัวเล็กน่าจะเป็นบิ๊กหวายตัวเล็กครับ ใช่น่าจะเป็นบิ๊กหวายตัวเล็ก
ยอดครับหนึ่งแต
ออง้มาเร็วเหลืออองคนเดียวแล้วตอน
ม
ยอด
นี้
เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา
สรุปแล้วครับวันนี้ก็มีคนไม่ได้ปลาหนึ่งคนนะครับก็ต้องโดนทำโทษนะครับ โดยการโดนแฟนถีบออกจากแพนะครับ แพเจ๊ตุ๊กนะครับที่เหลือเขาได้กันหมดนะครับปลาวันนี้เดี๋ยวดูนะครับเป็นการลงโทษนะครับนี่10 คันไม่ได้ปลามีจริงครับ มีจริงครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
ที่หนึ่งเห็นไหม หนึ่งสองสาม
เราไม่ต่าง ทุก
อุ้ย
กระโดดน้ำที่เขื่อนศรีครับ
ครั้งที่เหงาแค่
ย้อนรำลึกกันหน่อยว่าท่าผมมันไม่ธรรมดา
ชื่นใจ
เดี๋ยวผมจะ โดดท่าจันเจ้าเหมือนเดิม
ฉันมั่นใจ
ดูแล้วนะครับ
ไหนคือจันเจ้าอะไรอ่ะ
นี่ก็จบแล้วนะครับกับเขื่อนศรีนะครับด้านบนก็เราสามคนมาตกปลาวันนี้ก็
บอกให้เหยียบเขา
ได้ไปมีผลงานให้ดูครับก็ตามดูในคลิปนะครับ ยังไงก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะนัดกันอีกว่า ไปที่ไหนกันน่าจะเป็นทะเลนะครับส่วนใหญ่
ครับผม มาเปิดเดือน
ผมจบทริปแล้วครับกับแพไต๋จ๊ะนะครับ ที่เขื่อนกาญจนบุรีนะครับเขื่อนกาญนะครับ ก็ตอนนี้เรามีผลงานเดี๋ยวเราไปดูในผลงานในคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็นี่ครับไต่จ๊ะนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ถ้าเกิดจะมาเที่ยวบรรยากาศดีนะครับโอเคแต่ถ้าปลาก็ติดต่อไต่ไว้ก่อนและอ่อยเหยื่อรอไว้ให้ด้วย
เบอร์อะไรนะ ก็
โอเคนะครับ
ถ้าใครชอบตกปลาหน้าดินก็สามารถติดต่อผมได้ครับที่เบอร์ 0898218625 หรือว่าจะติดตามผมทางเพจนะครับใน Facebook ก็คือตกปลากับไต๋จ๊ะเขื่อนศรีนครินทร์ครับ ติดต่อได้เลยครับ
เอาละครับ เยี่ยม
เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน